ขอให้ทุกคนที่ดูนี้มีความสุข มาถึงแล้วต้องมาเช็คอินตรงนี้เลย เมืองเก่าและประตูเมืองสงขลาตรงนี้ อืม อร่อย อันนี้เป็นที่เกิดของป๋าเปรมครับผม นี่เป็นอาหารเช้าที่เซ็นทาราครับผม ก็มีโรตีเขามีโรตี มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มีข้าวต้มด้วย นี่ของกินเยอะมาก ของกินที่เซ็นทาราเยอะมาก คือแก้วเล็กมาก อันนี้เป็นขนมปัง แล้วก็ขนมจีน คือตรงนี้นะครับ เป็นน้ำส้ม อันนี้ดูน่าเสื่อมใสกว่า น่าเลื่อมใสสุดแล้ว น้ำส้มเนี้ยนี่เป็นชีสครับผม ชีส โรตีนี่เขามีให้เลือกสองอย่าง คือโรตีแบบเป็นกินเป็นของหวานแบบนี้ กับใส่เป็นแกงกะหรี่ไก่ แล้วก็เขามีอันนี้เป็นขนมจีนด้วย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ จะเห็นว่าข้าวของร้านเซ็นทาราเนี่ยมีอาหารเยอะกว่าร้าน ซี เจ เยอะมาก เพราะว่าโรงแรมมันก็ใหญ่กว่าด้วยแหละ ร้านเมื่อวานนี้ไม่ค่อยมีอะไรกินเลย มีแต่ข้าวยำนั่นแหละที่อร่อย นอกนั้นก็ไม่มีความเห็น เพราะว่าเขาเลี้ยงเรา เราเลยไม่มีความเห็น <laughs> ความเห็นว่าเยี่ยม เขาเลี้ยงเราความเห็นมีอย่างเดียวคือเยี่ยม เยี่ยม กินข้าวก่อนนะครับ นี่นะครับคือวัดฉือฉาง วัดฉือฉาง นี่ ซึ่งมีโคมแดงเยอะมากนี่
ลมหายใจแห่งคุณเขาเทียน
ซึ่งปีนี้นะครับ ปีชง
พลัง
ปีนี้ปีชงน่าจะเป็นปีมะเสง ปีกุล ปีขาล แล้วก็ปีวอก ที่เขาเป็นปีชงครับผม
ถ้าทบฉัน โชคชะตานี้
นะครับขอให้ทุกคนที่ดูนี้มีความสุข ความเจริญนะครับ
ตามชัยชนะฉันติหังชี กำจัดหมอกมัวเปิดทางดุจเธอโพพอหนึ่งเกมดี หายใจลึกหนึ่งคราวปลายใจแข็งแกร่งจงสะอู้คือ ทุกเส้นทาง
แล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ข้าไม่หวั่นไหว จงเจริญจงเจริญหันไว้ช้อนโซ พลังล้ำค่า
แล้วก็ไปไหว้ตรงนู้น
สติในใจ
พอแล้วไหม
จงเจริญจงเจริญหันไว้ช้อนโซ มันรุบแล้ว ข้าจะไร้พ่าย
อันนี้เป็นกิตติขันธ์พระโพธิสัตว์ อันนี้เป็นทำบุญ ขุมทรัพย์ใหญ่ สร้างวัด ถึงแล้วครับ สงขลา หลับมาตลอดทางทำให้เราไม่ได้อ่านไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ถึงสงขลาแล้วที่เป็น ที่มี แหลมสมิหลานางเงือก แล้วก็มีบ้านสะพานติลสุรานนท์และบ้านพลเอกเปรม ครับผม มาถึงแล้วต้องมาเช็คอินตรงนี้เลยเมืองเก่าและประตูเมืองสงขลาตรงนี้
会梦流言
มันไม่ใช่ผมคนเดียวที่มานี่ดูดูคุณจะว่าผมมาเขามากันเป็นเยอะโอ้โหเพราะว่าเป็นจุดเช็คอิน คนมาสงขลาต้องถ่ายรูปกับตรงนี้ครับตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้ว พอผมมาปุ๊บโอ้โหเขาตามมาถ่ายรูปกันเพียบเพราะว่า เขาลอกเราไง มันลอกเราตอนแรกอะมาคนเดียวไม่มีคนมาพอผมมาเท่านั้นแหละครับโอ้โห เพียบเพียบเนี่ยเขาเรียกว่า กระแส อินฟูเนี่ยอิทธิพลของ influencer นี่ขนาดยังไม่ทันขนาดยังไม่ทันลงคลิปเลยนะครับ <laughs> นี่ครับเขามากับรถเทศบาลสงขลาที่มีรถทัวร์เมืองด้วย
ส่วนของรอบเครื่อง
อ๋อ
ก็จะแค่ชมอย่างเดียวนะคะถ้าขึ้นหน้างาน
อ๋อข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 อสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ของใครบริการของของที่ไหนครับ
ก็จะเป็นของเทศบาลนครสงขลาค่ะ
อ๋อครับผมแล้วติดต่อมาได้ยังไงนี่แพงไหมครับรถอันนี้
ก็ถ้าไม่เกินอ่าสามคนค่ะ ไม่เกินสิบคนก็คือเราให้บริการรอบหน้างานฟรีค่ะ
สามคนไม่เกินสิบคนรอบ
ค่ะ
รอบงานตรงไหนครับปี
ขึ้นที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์อะค่ะ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าบ้านป๋า
ครับผมอ๋อป๋าเปรม
ก็คือ บ้านป๋าเปรมค่ะ ก็จะขึ้นตรงนั้นเป็นจุดสตาร์ทแล้วก็จุดสิ้นสุดที่เดียวกันเลยค่ะ
ครับ อ๋อก็วนเป็นวงกลมอันนั้นอันนั้นฟรี
ใช่ใช่ค่ะ ฟรีค่ะ แต่ว่าถ้าเกินสิบคนเนี่ยเราต้องให้เขียนคำร้องแล้วก็จ่ายเงินนะคะ
ฟรี
หนึ่งพัน บาทค่ะต่อรอบ
อ๋อพันบาท รอบหนึ่งรอบหนึ่งกี่นาทีได้ครับ
รอบหนึ่งก็คือถ้าสมมติอ่าจ่ายเงินใช่ไหมคะ เราก็จะแวะให้ได้สูงสุดสามที่ค่ะ
ครับผม
ก็อาจจะมีประตูเมืองมีโรงสีแดงมีนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเด็กๆ
ผม
อาจจะไปศูนย์เพาะพันธุ์เต่าที่กรมหลวงชุมพรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแวะแล้วแต่เลยค่ะอันนี้ได้สามที่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นรอบหน้างานอย่างเดียวอะค่ะ เราจะไม่ได้แวะนะคะ ก็แค่วนอย่างเดียวนะคะ รอบเมืองก็ใช้เวลาราวๆครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะไว้ใช้บริการใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นะครับ มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับของเทศบาลเมือง สงขลา เดี๋ยวเราไปบ้านป๋ากับตรงที่เป็นโรงสีบ้านแดงดีกว่าตรงเขาเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็ไปหาดสมิลาครับผมเพราะเราเป็น เราเป็นกรุ๊ปทัวร์เหมือนกันครับผมอ่าเมื่อกี้พี่เขาบอกมาครับว่าให้เราไป ที่ โรงสีเก่าเป็นบ้านแดงครับแล้วก็ไป หาดสมิลาเป็นนางเงือกครับแล้วก็ แวะเช็คอินที่บ้านป๋านะครับหรือบ้านพระธรรมรงค์นั่นเองก็คือบ้านของพลเอกเปรมติณสูลานนท์หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่าป๋าเปรมครับผมทั้งประเทศเขาเรียกว่าป๋าเปรมครับผม เดี๋ยวเราไปสวัสดีป๋ากันครับ บ้านนครในครับผม บ้านนครนอกนครในครับผม อันนี้เป็นความรักที่สุดยิ่งใหญ่ ก็คือความรักของแม่นั่นเองครับผม นี่เป็นบ้านสไตล์ชิโนยุโรเปียนนะครับซึ่งก็เพิ่งอนุรักษ์ขึ้นมาโดยสวของจังหวัดสงขลาเพื่อด้านในจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าด้วย นี่ พระบรมฉายาลักษณ์ของเราที่รเก้าครับทั้งนั้นเลย นี่ พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าทั้งห้องนี้เลยนะครับ ทั้งห้องเลยนะครับเนี่ย โอ้โห
เจอเธอในงานใจฉันละลายเธอวีna festa, meu peito a parar. ยิ้มเธอไรๆอยากเข้าไปใกล้ Teu sorriso mata, quero te encontrar.
เมืองเก่าสงขลา
ปะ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 
ก็เมืองเก่าสงขลาให้มีชื่อมากเลยนะครับ
ใจเต้นรัวปะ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  meu coração voa
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดนะครับแต่ว่า น่าชื่นชมมากเพราะว่ามัน
รวยกว่าย่อมดีกว่าเธอทำให้กลัว
สวย มาจากบ้าน
Mas é melhor tu me deixa louco pa pa ma ma tenso tua pa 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 dança
นี่ดูดิเขามี art street ตรงนี้ด้วย นี่ครับเขามีการพัฒนาเมือง ต้นแบบด้านศิลปวัฒนธรรม ของสงขลาข้างหน้านี่เป็น อันนี้เป็นซอย ที่เดินไปศาลเจ้าพ่อกวนอู อันนี้คือถนนนางงามถนนหนองจิก ขนมไทย อันนี้เป็นเรือสิงโตครูซนะครับซึ่งดูท่าทาง หน้าตาเหมือนกับ เรือ อะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกนะครับก็ ไว้นั่งชมพระอาทิตย์ตก ที่หัวเขาแดงท่าเรือน้ำลึกสงขลา โกดังแดงครับที่เขาเรียก เนี่ยโกดังแดง ครับสงขลาสู่มรดกโลก นี่คือตรงนี้ที่เราอยู่นะครับคือโกดังแดง ครับโอ้โหที่นี่ครับ กับภาคีโกดังเมืองสงขลา ผมเข้าใจว่าเขามีการร่วมตัวกันพัฒนา ย่านเมืองเก่าเมืองสงขลาครับแล้วก็ เพื่อที่จะส่งสงขลาให้ไปสู่เป็นเมืองมรดกโลกครับ ตอนเที่ยงครับปปก็จะไปกินร้านที่อยู่ตรงข้ามกัน กับโกดังนี้ก็คือร้านเจ๊มะลินั่นเองนะครับซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ใจ รวยกว่าย่อมดีกว่า ไม่ว่าใครก็อยากมีเงินตราหลอกปาแล้วก็ยิ่งได้มา ชีวิต
เพิ่มกระเพาะหมูนะครับเพิ่มกระเพาะหมู แล้วก็เพิ่ม
บะหมี่หลังบ้านเจ๊ที่เจ๊บอกอ่ะ
หมูกรอบนะครับแล้วนี้เป็น มะระนะครับมะระ อันนี้นะครับเป็นร้าน
เยอะจัง
เจ๊ มิ อืม
มาเต้นตามจังหวะ อย่ามัวรอรู้ มาลอกป้าหน่อยเธอจะได้ทุกอย่าง เงินทองชีวิตแสนสุข
อืม อร่อย ร้านเขาดังมากครับเพราะว่า คนมาเรื่อยๆ
โต๊ะสิบห้าจองแล้วนะคะ ไม่ว่าใครก็อยากมีเงินตราหลอกป้าแล้วก็ยิ่งได้มา ชีวิตฉันสุขอยู่ดีกว่า
ตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านป่าที่เป็นจุดขึ้นลงของรถรถท่องเที่ยวเมืองอันนี้นะครับของอบตสงขลานะครับอบตอะไรไม่รู้แล้วก็นี่บ้านป่าซึ่งเป็นบ้าน พระธรรมรงค์หรือที่บอกว่าเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ขึ้นได้เลยไหมต้องถอดรองเท้าไหมจ๊ะ
ถอดรองเท้าหน้าประตู
อันนี้เป็นที่เกิดของป๋าเปรมครับผม นี่เลย พ่อป๋าเปรมเขาเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ
ใช่ นามสกุลพระราชทานรัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุล ค่ะ สองสี่หกสอง
รัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุลไว้นะครับติลสุรานนท์
ค่ะสองสี่หกสอง ป๋าเปรมเกิดสองสี่หกสาม
นี่ลายพระหัตถ์ของรัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุลติลสุรานนท์ครับในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ก็เป็นประมาณนี้ก็เขาก็ทำการ ทำบ้านเอาไว้นะครับให้คนรุ่นหลังได้เป็นที่ระลึกครับนี่นะครับห้องนี้นะครับเป็นห้องเกิดเป็นที่เกิดของ พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีคนที่สิบหก ก็สามารถศึกษาประวัติศาสตร์ได้ณที่แห่งนี้
เงินเป็นเครื่องเราไม่เคยเซอร์ไพรส์ชีวิตก็เป็นแบบนี้ไม่ต้องเสียใจ มาหลอกตา
นี่นะครับและนี่ก็น่าจะจบทริปสงขลาของเราแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำการ ไปที่สนามบิน ตอนสองโมงนะหรือจะไปแล้วนะครับก็ทริปนี้ก็ขอบคุณพี่เอ๋ที่พาชวนเรามาปัตตานีแล้วก็ ทำให้เราได้เรียนรู้เมืองปัตตานีนะครับแล้วก็เรียนรู้ถึงว่าสงขลาเนี่ยเขามีเมืองเก่าที่พัฒนาไปเยอะมากแล้วก็น่าน่าจะมีคนมาเที่ยวเพราะมันสวยมากเลยนะครับแล้วก็คนคนยังไม่ค่อยมา น่าจะทำได้ดีกว่านี้เยอะมาก ทั้งสงขลาทั้งปัตตานีนี่แหละครับ ก็พบกับปป รายการท่องเที่ยวกับปป ได้ในตอนต่อไปดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อครับผม
รวยกว่าย่อมดีกว่า ไม่ว่าใครก็อยากมีเงินตราหลอกมาแล้วก็ยิ่งได้มา ชีวิตฉันสุขอยู่ดี